สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้อยู่กับเราอู่ต่อรถยกช่างรุ่งอู่ต่อรถยกช่างรุ่งเมืองชัยภูมิวันนี้นะครับจะพาทุกคนมาดูเป็นสไลด์นะครับสไลด์มินินะครับสไลด์รถกระบะนะครับ All New นะครับซึ่งคันนี้เป็นป้ายแดงล่าสุดเลยนะครับนะมาดูว่าคันนี้นะครับเป็นเพลา จะให้มาดูเป็นเพลา เพลาลอยล้อคู่นะครับเป็นล้อคู่จะจะเรียกว่าหกล้อก็ได้นะจะเรียกว่าหกล้อก็ได้นะครับคันนี้เป็นล้อคู่นะครับ หน้าเนี่ย นะครับก็ไซส์นี้ก็เป็นไซส์ล้อคู่ซึ่งเพลาตัวเนี้ยเพลาตัวนี้ครับเป็นเพลาที่เราสามารถใส่เฟืองเดิมนะครับใส่เฟืองเดิมลูกค้าเป็นยางป้ายแดงสี่วงแล้วก็เป็นกระทะ นะครับขอบสิบห้ากระทะตัวนี้เป็นกระทะน่าจะเป็นกระทะนอกญี่ปุ่นนะครับซึ่งจะหาได้ค่อนข้างที่จะยากนะครับเป็นป้ายแดงครับอ่า คือเพลารุ่นนี้ของผมอะนะครับ ตัวนี้จะไม่เบียดกันเลยนะครับ บางคนจะติดปัญหาเรื่องมันเบียดกันหน้ายางมันเบียด นะครับเราก็พยายามจะ สรรหาเพลาที่ลูกค้าจะได้ไปใช้ที่ ได้ดีแล้วก็ไม่ไม่เกิดปัญหาในอนาคตนะครับเพลารุ่นนี้ใส่เบรกมือนะครับหกล้อนะครับว่าเป็นหกล้อก็ได้ครับรุ่นนี้เพลาล้อคู่หลังนะครับมาดูสแตนเลสนะครับ งานสแตนเลสงานสแตนเลสก็เอ่อ พื้นสแตนเลสแกมไปด้วยนี่ครับขอบสแตนเลสขอบสแตนเลสนะครับหัวถาดนะครับมาดูหัวถาด หัวถาดก็สวยๆนะครับตามรูปแบบที่เราดีไซน์ล่าสุดนะครับรูปแบบที่เราดีไซน์ให้มันออกมาดูหล่อนะครับความกว้างของถาดสองเมตรสิบยาวห้าเมตรนะครับคันนี้เดี๋ยวผมจะมาลงให้ดูนะครับวันนี้ นะฮะวันนี้ค่อนข้างที่จะพื้นที่มันคับแคบเพราะว่าฝนตก ฝนตกนะครับ ลงให้ดู เหมือนเดิมครับถาดรีโมท เดี๋ยว safety หน้ารถ safety หน้ารถก่อน ผมให้ดูเดี๋ยวให้ดูภายในนะครับ เพลารุ่นนี้ถึงจะเป็นหกล้อแต่ก็เต็มพอดีครับเต็มซุ้ม นะ รถคันนี้ฮะไม่ได้เสร็จวันนี้นะครับซึ่งเสร็จไปแล้วพอสมควรนะครับลูกค้านำมากลับเข้ามานะครับให้เราดูแลหลายๆอย่างนะฮะ นะมาดูบนวินนะครับ ซึ่งผมที่บอกผมบอกไปหลายคลิปแล้วว่าตัวนี้ผมแถมนะครับผมแถมให้ลูกค้าเลยท่านใดที่เอารถเข้ามาต่อกับผมนะครับท่านไม่ต้องมาซื้อเพิ่มในมาชุดนี้นะครับรางกระดูกงูนะฮะรางกระดูกงูนะครับ ด้านนี้ก็เป็นแบตเตอรี่ แบตเตอรี่หนึ่งตัวนะครับปั๊มนะฮะ ซึ่งระบบถุงลมผมนะนะครับ เห็นไหม เป็นถังนะครับเป็นถัง ปล่อยทิ้งกดขึ้น นะครับ เมื่อลมอยู่ในเกณฑ์ที่ไม่ไม่ได้ก็จะตัดต่ออัตโนมัตินะครับ นะฮะ ถุงลมสองลูกนะครับถุงลมสองลูกโช้ครับซับแรงโช้คซับแรงตัวใหญ่เลยครับนะครับเวลาไปใช้แล้วก็จะมีนะครับ เอ่อจะทำให้ไม่ให้รถเนี่ยเรา ให้มันนิ่มนวลง่ายๆโช้คซับแรงนะให้มันนิ่มนวลนะครับฝั่งนู้นก็เป็นด้าน กล่องเครื่องมือนะครับกล่องเครื่องมือก็จะมีสายรัดสี่เส้นนะครับสวยๆเลยครับระเบียบเป็นระเบียบเรียบร้อยดีๆนะครับผมผมมีโอกาสที่จะมารีวิวให้ดูเพราะว่ามันฝนช่วงนี้มันช่วงหน้าฝนพื้นที่ไม่มีแล้วก็ใช้หน้าบ้านนี่แหละนะเขาแคบไปหน่อยนะครับอ่ะขึ้นให้ดูครับ ก็ยังบอกว่ารถสไลด์รุ่นนี้ลูกค้าก็ยังนิยม ยังนิยมอยู่ฮะ ตัวนี้จะค่อนข้างไว ไวครับมันจะปั๊มกับกระบอกเนี่ยมันจะ balance กัน ถ้ามันไม่ balance มันก็จะช้านะครับตัวนี้จะค่อนข้างไวพอสมควรนะครับขึ้นเร็วมาก นะ นะฮะ สวยๆนะครับ โอเคมาดูด้านหลังครับผม ดูด้านหลัง โอ้ดิน ด้านหลังก็จะสวยนะครับไฟท้ายสแตนเลสไม่ว่าจะตามไปด้วยโลโก้ไฟท้ายอะไรเงี้ยเป็นเป็นงานสแตนเลสนะครับแซมไปด้วยทุกอย่างนะฮะฝากติดตามนะครับผมติดตามนะครับฝากอ่าอ่าอยากจะต่อรถสไลด์รถยกนะครับอู่ต่อรถยกช่างรุ่งนะครับยินดีให้บริการนะครับก็เป็นความรู้เล็กน้อยแล้วก็เป็นตัวอย่างให้ดูนะครับเผื่อท่านใดจะสนใจโอเคครับสวัสดีครับ